ชีวิตของคุณครูชูชาติก็เหมือนกับครูคนอื่นๆนะครับ นั่นก็คือทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะ เตรียมตัวไปโรงเรียนสอนหนังสือเด็กๆ แต่ว่ากิจกรรมตอนเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนของคุณครูชูชาติ นั่นแหละครับที่อาจจะแตกต่างจากของครูคนอื่นๆอยู่บ้าง ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่ตัวแล้วครับครูครับ
ตอนนี้28ครับ
28
ประมาณ28ตัว
ม้าพวกนี้เขาเรียกม้าอะไรครับ
มันเป็นม้าพื้นบ้านฮะ พวกนี้เขาเรียกโพนี่ฮะเขาไม่เรียกม้าคือความสูงมันไม่ถึง140 เซน
ครับ ตอนที่เริ่มต้นน่ะ คิดไหมครับว่ามันจะ สุดท้ายแล้วมันจะ เยอะขนาดนี้
ไม่คิดเลยเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีพื้นฐานเลี้ยงสัตว์อะไรเลย
ครับ
จุดโดนใจคือเห็นเขาเอามันไปฆ่าแค่นั้นเอง แล้วก็คิดว่าทำยังไงถ้าเกิดมันเพราะว่ามันไม่มีสัตว์มันม้ามันไม่มีม้าป่าผมคิดว่าม้าเป็นสัตว์มีคุณฮะ
ครับ
มันช่วยเหลือบ้านเมืองมา มันทำให้บ้านเมืองเราเป็นเอกราชมา แต่พอถึงวันหนึ่งพอเราเจริญขึ้นมาเราบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ แล้วเราก็ทิ้งมันแบบไม่มีคุณค่าก็เกิดความคิดว่าเราน่าจะ อนุรักษ์ด้วยแล้วก็เพาะด้วยเพราะว่าถ้าเรามาเลี้ยงตัวเดียวเนี่ยคงไม่ไหวมันก็คงจะสูญไปอยู่ดี
ครับ นี่ก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าครูก็ต้องอยู่แบบนี้แหละ
ใช่ครับ ต้องทำทุกวันฮะ
ครับ
ก็ตกเฉพาะ
นี่ก็คือ กั้นรั้วลวดหนามรอบ
ใช่ฮะ
อ๋อมันก็จะหากินอยู่ในนี้ละ
หากินอยู่ในนี้ฮะตอนเย็นเราก็มาเอาเข้ากลับบ้าน
นี่พอเสร็จจากตรงนี้คุณครูก็คือจะ
อาบน้ำเตรียมตัว
อาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว
ครับผม เอาออกมาดูที่เสื้อของเราเป็นยังไง ชั่วโมงศิลปะใช่ไหม ให้เราเขียนรูป วาดรูปก็ได้เรื่อง คุณครูลำไพไม่อยู่ลูกไม่มีใครอยู่เลย สถานที่ฉันชอบ อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวครูไปดูห้องนู้น อ้าวเป็นไงเสร็จหรือยัง อ้าวเสร็จแล้ว อันนั้นเสร็จเอามาดูไหน เรียบร้อยตัวจริงเสียงจริงอ้าวให้ทำต่ออีก2หน้า เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูสุรชัยจะมาดูพวกเรานะหมดชั่วโมงพอดี เดี๋ยวคุณครูจะไปดูห้องป.2 เด็กน้องมาแล้ว
นี่
นี่เด็กจริงฮะที่จะเรียน
นี่เด็กที่ครูต้องสอน
ใช่ฮะ
แล้วนี่ตกลงครูสอนวิชาอะไรกันแน่ครับนี่ครับ
ห้องนั้นคณิตศาสตร์ครับ
ห้องนี้แค่นี้
ห้องนี้กอทครับการงานพื้นฐานอาชีพแต่ละวิชาพอดีวันนี้ครูขาด5คนไม่ใช่ขาดนะเขาไปอบรมไปประชุมครู3คนเด็ก6ห้องฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อก็เลยต้องแบบวิ่งรอบ
ต้องวิ่งทุกคนต้องวิ่งฮะ แย่นิดนึงไม่ให้เด็กตีกัน เอาแค่ไม่ให้เด็กตีกัน หมดแถวตรง วิชาอะไร ทำไมต้องเรียนพละ ทำไมนะ ทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงสลายไฟก้าวชิดก้าวชิดอ้าว
เด็กๆของครูนี่ ต่างจาก เด็กในความเข้าใจของ เอาคนกรุงเทพก็ได้ ครับ
โอ้ต่างกันมากเลยฮะ
ยังไงบ้างครับ ครับ
คือความพร้อมก็ต่างกันแล้ว
ครับ
สิ่งแวดล้อมก็ต่างกัน เด็กที่โขงเจียมโอ้ขาดมากๆโดยเฉพาะเด็กที่บ้านด่านเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นสองสัญชาติ มีลาวปนไทยพ่อเป็นไทยแม่เป็นลาว พ่อตายแม่ ติดคุก อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเมืองชายแดนนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเยอะ
อืม
มันจะมีเด็กสองสัญชาติเด็กลาวเด็กลาวโดยตรงก็คือพ่อลาวแม่ลาวแต่อยากเรียนหนังสือไทยก็เข้ามาโรงเรียนก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องรับมาด้วยเสร็จทีนี้มาก็ยากจนอีกทีนี้ ยากจนอีก แล้วมาแล้วเวลา โรงเรียนจะได้รับเงินช่วยเหลือเรื่องค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กมันจะตีเป็นรายหัวฮะเช่นให้ได้20คนในปีนี้แต่เด็กที่มาเรียนด้วยกันเนี่ยมันก็นั่งดูตาปิบๆแล้วมันก็จนด้วยเราจะทำยังไงเราเป็นครู
แบบเดิมไปว่ายังไงขนาดนี้ เอาเดี๋ยว ถอยหน่อยถอยหน่อยเอาจริงนะ เอาจริงๆนะ1 2 3ฮึบโอ้ จริงๆแล้วเด็กที่นี่เนี่ยบริบทของเด็กก็คือเป็นเด็กค่อนข้างยากจนการทำมาหากินของผู้ปกครองอะไรมันก็ไม่เอื้อต่อการที่จะไปทำมาหากินอย่างอื่น เพราะฉะนั้นการที่จะให้เด็กเรียนสูงๆเพื่อที่จะไปทำงานรับราชการหรือไปทำงานอย่างอื่นนี่คงเป็นไปได้ยาก ฐานะผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งสภาพแวดล้อมก็เป็นส่วนหนึ่งเสร็จทีนี้เด็กก็ต้องออกมาหาอยู่หากินทีนี้เรื่องของคุณธรรมเรื่องของ ความรับผิดชอบต่อหน้าที่เรื่องของแนวคิด ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นไม่สร้างปัญหาให้สังคมอะไรนี้ เพราะนั้นก็เลยคิดว่าเด็กๆน่าจะได้เรียนรู้ทักษะที่เขาจะได้นำไปปฏิบัติจริง ตัวนี้น่าจะสำคัญมากกว่า
คาวบอยตัวน้อยที่เห็นอยู่บนหลังม้านั่นคือ ผู้ช่วยคนสำคัญของคุณครูชูชาตินะครับ เป็นศิษย์เอกผู้ซึ่ง เรียกได้ว่า แตกฉานวิชาการนอกห้องเรียนมากที่สุดคนหนึ่งครับ กุ้งนี่เขามีหน้าที่อะไรบ้างครับครูครับ
ก็โดยปกติถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ตอนเช้าจะต้องมาช่วยปล่อยม้าด้วยครับ
ครับ
แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยหลังจากเลิกเรียนแล้วต้องมาช่วย เอาม้าเข้าคอกทุกวันครับ นอกจาก
นี่เป็นศิษย์เอกครูเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ช่วยหลายอย่างครับกุ้งนอกจาก เกี่ยวกับม้าแล้วก็ช่วยเป็นวิทยากรให้กับเด็กๆที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะฮะ หาเห็ด หาหน่อไม้หาปูหาปลาหากบทำกับข้าว กุ้งทำได้ทุกอย่าง
อ๋อคือเวลาที่มีเด็ก มาเรียนนอกห้องเรียนเนี่ย
ใช่ครับ
กุ้งก็จะไปเป็น
ใช่ฮะ
พี่เลี้ยงเด็กด้วยเป็นวิทยากรด้วย
ใช่ ใช่ครับ กุ้งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้าน พ่อดำนาแม่ดำนาพ่อลูกกุ้งก็หาปลาหากับข้าว ตั้งแต่เล็กๆ
แล้วเขามาอยู่กับครูได้ไงครับ
เริ่มแรกก่อนที่เราจะเลี้ยงม้านะพ่อกุ้งนี่เป็นคนเลี้ยงวัว ผมก็เป็นครูมาใหม่ๆก็เอาวัวให้พ่อกุ้งเลี้ยง หลังจากนั้นพอวัวมันไปไม่ได้มันมี สวนยางมีอะไรเกิดขึ้นมาพวกเราเลี้ยงไม่ได้ก็เลิกวัวไปพอเรามาเลี้ยงม้าเสร็จทีนี้มันก็เลยกลายเป็นบังคับเรียนรู้ด้วยกันฮะ กุ้งก็โตมาพร้อมกับม้า
ก็อยู่กับครูมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับ
ฮะตั้งแต่เห็นกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ ก่อนกุ้งเกิดอีกฮะมีที่อยู่ด้วยกันกับพ่อเขา ดูแลกันมาตลอด
อ๋อแล้วอยู่ที่บ้านครูนี่เหรอครับ
อยู่หลังบ้านฮะเขาจะมีบ้านของเขาเอง อยู่ข้างหลังบ้านอีกทีฮะ
ที่บ้านกุ้งอยู่กันกี่คนกุ้ง
4 คนครับ
มีพ่อแม่
ครับ
กุ้ง
ครับ และน้องครับ
แล้วก็ น้องเหรอ
ครับ
อ๋อมีน้องอีกคนนึง
ครับ
แล้ว เริ่มเอาม้าเข้ามาเป็น เครื่องมือการเรียนการ
เครื่องมือในการเรียนการสอน
ตอนไหนครับ
เป็นปีที่2แล้วครับตัวนี้ มาปีแรกนั้นยังไม่ได้เอาม้าเข้ามาฮะตอนแรกมาก็สอนตามปกติมาละเราเพิ่งมาเป็นครูใหม่ก็ปรับตัวนิดนึงฮะ พอช่วงหนึ่งมาแล้วว่าเอ๊ะเราเรียนเรื่องหลายเรื่องหลายเรื่องมากเรื่องการเลี้ยงหมูการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ การทำกับข้าวอะไรเยอะแยะเอ๊ะม้ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญา แม้แต่การ สานแหสานตะข่ายการสานกระติบข้าวอะไรอย่างนี้เด็กก็ได้เรียนเราก็เลยว่าม้านี่เราทำอยู่แล้วเราก็น่าจะเอาตัวนี้เข้ามาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยเอาม้าเข้ามาสอนปุ๊บนี่มันก็จะเป็นเรื่องของคุณธรรมเรื่องความรับผิดชอบ ความเมตตากรุณาความเอาใจใส่ ความสามัคคีในหมู่คณะมันรวมกัน เราสามารถบูรณาการได้หมดเลยฮะ เพียงแต่ว่าโอกาสเรื่องอะไรที่เราควรจะสอดแทรกไปในตอนนั้น เราก็จะสอดแทรกเข้าไปตรงนั้นเลยฮะผมคิดว่ามันได้ตรงๆฮะไม่เหมือนกับเรานั่งเรียนในห้องแล้วเขียนบนกระดานฮะ
สมัยที่เขา ไปเรียนเรื่อง คอมพิวเตอร์ไปถึง
เขาไปไกลแล้ว
อะไรที่มันเป็นความก้าวหน้า <laughs> ทางเทคโนโลยีทำไมครูถึงคิดว่ายังมีความจำเป็นต้อง พาเด็กของครูมาเรียนรู้ในเรื่องเหล่านี้อยู่
การใช้ธรรมชาติเข้ามานี่ ผมมองแล้วผมว่าเด็กก็ หนึ่งแล้วไม่มีความเครียด ไม่มีเรื่องที่ไม่สบายใจเพราะไปอยู่กับธรรมชาติยังไงเด็กๆก็จะมีความสุขครับ ก็เลยว่าเอาตัวนี้เข้ามาแทรกนิดนึงส่วนเรื่องของคอมพิวเตอร์เขาก็เรียนอยู่แล้วฮะ เพียงแต่เราเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของธรรมชาติบ้างแค่นั้นเอง
คือเขาไม่ควรที่จะ ลืมหรือว่าทิ้งเรื่องของไอ้พื้นเพเรื่องรากเหง้า
ของตัวเองของชีวิตใช่ฮะยังไงเราก็หนีไม่ออกฮะ
เรื่องอะไรบางอย่างไป ครับ
คนยังไงก็จะหนีจากธรรมชาติไม่ออกอยู่แล้วเพราะฉะนั้น รากเหง้าของเราเป็นยังไงเราก็น่าจะดูตรงนั้นด้วย บางครั้งนี่เราหันมาอีกทีนึงมันไม่ทันแล้วฮะมันสายเกินไปมีหลายอย่างที่เราหันมาไม่ทันเพราะเราทิ้งไปแล้วผมก็เลยว่าปลูกฝังเด็กตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งน่าจะดี
แล้วได้จัดกิจกรรมให้เด็ก เข้ามาเรียนรู้ บ่อย แค่ไหนครับ
มันจะขึ้นอยู่กับโอกาสด้วยฮะ ช่วงไหนที่มีเวลามากๆไม่มีกิจกรรมอื่นเราก็จะเอาเด็กมาเรียนรู้เลยฮะ เอารถไปขนมาเลยสอนทฤษฎี แล้วก็สอนภาคปฏิบัติด้วย